ซื้อรถมือสองทั้งทีระหว่างเลือกปีใหม่ไมล์เยอะกับปีเก่าแต่ไมล์น้อยเลือกคันไหนน่าจะสภาพดีกว่ากัน อี พี สอง เดี๋ยวบรรดาเจ้าของเต็นท์รถที่เป็นเพื่อนของผมเนี่ยซึ่งเป็นเต็นท์รถชื่อดังในชมรมรถสวยกาญจนาเดี๋ยวไปถามพวกเขาเหล่านั้นกันบ้างดีกว่านะว่าระหว่างรถมือสองที่ปีใหม่แต่ไมล์เยอะกับปีเก่าแต่ไมล์น้อยคันไหนน่าจะสภาพดีกว่ากันครับผมมีตัวเลขสมมุติให้นะฮะคันที่หนึ่ง รถแค่สองปีครับวิ่งมาแล้วแสนโลไกลคันหนึ่งสิบปีเข้ามาแล้ววิ่งแค่ สองหมื่น โลถ้าพี่ตุ้ยต้องเลือกพี่คิดว่าคันไหนน่าจะสภาพดีกว่ากัน
สิบปี สองหมื่นโลครับผมสำหรับผมนะผมก็ยังมองว่ารถไมล์น้อยไว้ก่อนครับความช้ำอะไรหลายๆอย่างน่าจะน้อยกว่า
ไมล์น้อยไว้ก่อนครับถ้าไมล์น้อยผมว่าด้วยเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างมันน่าจะยังยังใช้การดีอยู่ฮะ
ผมเลือกสองปีแสนโลดีกว่านะฮะรู้สึกปีใหม่ไว้ก่อนได้เปรียบกว่าเพราะว่าถ้ารถสิบปีแล้วถึงวิ่งน้อยบางทีอะไหล่บางตัวก็อาจจะเสื่อมไปตามเวลาเหมือนกันแต่ถ้ารถปีใหม่แต่ว่าวิ่งเยอะแต่ถ้าดูแลถึงถึงดูแลดีๆก็ถือว่ายังใช้ได้อีกยาวงั้นเลือกปีใหม่ไว้ก่อนครับ
ขอเลือกปีใหม่ไว้ก่อนครับผมว่าเรื่องการ maintenance แล้วก็การดูแลรักษาต่อหรือแม้กระทั่งการใช้งานต่อจากนี้รถปีใหม่น่าจะยังดูแลรักษาได้ดีกว่าครับ
ปีเก่าไมล์น้อยถ้าดูแลดีก็ดีกว่าปีใหม่มาเยอะแน่นอนเลือกสิบปี สองหมื่น โลครับถูกด้วย
ผมเอาสองปีแสนโลครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในรถเนี่ยย่อมดีกว่ารถสิบปีที่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยผมดูแลรักษาเป็นยังไงผมก็ต้องเลือกรถรุ่นใหม่ดีกว่าครับ
ปีเก่าไมล์น้อยสิบปี สองหมื่น โลครับ
ผมเลือกสองปีแสนโลครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยรถใหม่เนี่ยก็ยังดูแลซ่อมง่ายครับผมรถเก่าเนี่ยเริ่มจุกจิกครับต่อให้วิ่งน้อยก็ยังต้องซ่อมครับ
ถ้าเป็นผมนะครับผมเลือกรถปีเก่าครับไมล์น้อยครับเพราะว่าเขาเป็นการดูแลรักษาที่ดีครับแล้วก็การใช้งานมันยังไม่โทรมครับมันอยากใช้งานไม่หนัก
และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับซื้อรถมือสองทันทีระหว่างเน้นปีใหม่ไว้ก่อนกับไมล์น้อยไว้ก่อนเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยด้านล่างนี้นะครับ